บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องตีนะครับผม
สวัสดีครับ น้องบอยนะครับผม
ครับ
เอออ่ะวันนี้เนาะ
อ่ะ ครับ
อ่ะพรีเซนเตอร์คู่
ครับผมใช่อืม
ครั้งแรกด้วยของแบรนด์
ใช่ครับ
คือแบรนด์อะไรยังไงลูก
ครับ
ชื่อแบรนด์ว่า MaisorMylene นะครับผม เป็นกระเป๋าแบรนด์ที่มีสองสี
อืม
ครับตอนตอนนี้ยังมีสองสีอยู่
ของตี ใช่ตอนนี้มีสองสี
ใช่
อ่าใช่ ของตีคือสี taupe beige ครับผม
ใช่
ไหนโชว์หน่อยสิ
นี่
อืมนี่ของปอก็จะ
อ่ะ
ขวา
เป็น mocha brown ครับ
อ่า
เออ
อันนี้เลือกกันเองเลยไหม
ครับ อันนี้เลือกกันเองเลยเพราะว่ามันเหมาะกับเรา
ใช่ครับ เออ
มันแบบมินิมอลมินิใจ
เอาจริงคือรู้สึกว่าใช้ได้ทุกวัน
อ่า
เข้ากับทุกลุค
อืม
เออ
เออ
เพราะว่าพวกเธอเป็นคนพกของเยอะด้วยไง
ใช่แล้ว
อุ้ยใช่ครับ
เออ
เนี่ยคือประเด็นคือกระเป๋าใบเนี้ยครับ คือช่องใหญ่มากทุกคน อยากจะบอกว่า
อ่ะ
เราสามารถใส่ได้ของแบบทุกวันทุกเวลา เพราะวง
เออ
power bank โทรศัพท์ใส่ได้หมดเลย
อ่ะ
เออ
ครับ
มันจุได้เยอะแค่ไหนโอ้เมื่อกี้ดูจากทรงกระเป๋าแล้วเออ
เออ โห
โห
อ่ะ
ลึกเลยอ่ะ
พี่ปอสามารถใส่ตีลงไปในกระเป๋าได้ไหม
อุ้ยอ่ะตีลองเข้ามาดิ
แฮ่
เลย
เนี่ย
เออก็คือใบใหญ่เป็นไงคะ
ครับ แต่แต่ใบใหญ่แต่ใบใหญ่
ผิวสัมผัสเป็นไงผิวสัมผัสเป็นไง
อุ้ย
ผิวสัมผัสเป็นหนังนะฮะ
คะ
เป็นหนังครับ
ก็เป็นหนังนิ่มๆแล้ว
อืมเอาจริงคืออ่ะเอาตีพูดพูดก่อนพูดก่อน
ไม่เอาจริงๆมันเห็นเป็นแบบเนี้ยทุกคนคือมันสะดวกสบายในการใช้มากเลยนะคือเราสามารถเราไม่ใช่แบบสะพายอยู่ปุ๊บแล้ว
อืม
เออ
เราไปวางไว้ที่ไหนก็ได้เพราะว่ามันสามารถตั้งได้
อ่า อ่
อ่
อ่านี่คือข้อดี
า
า
ของเขา
ทรงไม่เสียว่างั้น
เออ
ใช่
เถอะ
ส่งไม่เสีย
ทรงไม่เสีย ถ้าเราใส่ของเยอะใส่ของหนักแค่ไหนเราก็ทรงไม่เสีย
อืม
อืม
คือเอาจริงอ่ะผมเป็นคนพกของเยอะอยู่แล้วในแต่ละวัน
อืม ครับ
เอออันนี้คือใส่ได้แบบเต็มที่เลย
อืม
เป็นไงบ้างพอเป็นพรีเซนเตอร์กับแบรนด์ครั้งแรกเออ
ครับ
อุ้ย
อุ้ยอันนี้คือเป็นพรีเซนเตอร์คู่ครั้งแรกของเรา
แรกด้วยนะเออแล้วก็เป็น
อ่า
ด้วย
ของแบรนด์ด้วย
แล้วก็ของแบรนด์ด้วย
ใช่แล้วของแบรนด์ด้วยก็รู้สึกดีใจมากเลยครับใช่เพราะว่านี่คือพรีเซนเตอร์ครั้งแรกของเราเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบมันมันก็ถือว่าดีอ่ะเออ
ใช่ครับ เออดีแล้วก็คือพอเรามาถ่ายวันที่เราได้มาถ่ายกับกระเป๋านู่นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เหมาะกับเราด้วย
ใช่
ก็ดี
ก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะ
ขอบคุณนะครับ
นะครับ
วายสวยเวอร์อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยใครแบบอยากมีกระเป๋าที่ให้คุณครูใช้แบบเรา
อ่ะ
ครับก็ใครอยากมีกระเป๋าเท่ๆคูลๆน่ารักน่ารักมินิมอลแบบเราก็นี่เลยครับ
ครับ
MaisorMylene ครับ
ครับผม
ก็
สามารถใส่ได้เยอะแยะมากมาย
อือ
ทุกคนสามารถไปซื้อได้นะครับ
เออเออ ไม่ยอมไม่ยอม อ่ะ
อืม <laughs>
อ่ะเด็กๆเป็นไงบ้างวันนี้ต้องมาทำงานเช้าตรู่เลย
โห
อุ้ย
เออ
บอกเลยว่าวันนี้ energy เต็มเปี่ยม
อ่ะ
ตื่นมานี่ตีแบบโอ้ยเช้าวันสดใสเราได้มาทำงานที่เรารัก
เออ
นี่เหมือนเล่นละครเลย
แต่เพราะว่า I love my job
เ
แห
เอ
ออ
ม
อ
แสดงว่าเริ่มวันเริ่มวันดีๆแล้วเช้านี้ก็สามารถรับได้หลายจ็อบต่อวันเลย
ใช่ครับแต่
อุ้ยใช่ครับเพราะพวกเราชอบทำงานอยู่แล้ว
สมมติวันนี้เลิกปุ๊บเราสามารถต่อได้เลยอ่า
อืม
เออ
ยันประมาณตีห้าของวันพรุ่งนี้
โอ้โห
โอ้อ่ะ
เออ มีเวลาได้พักบ้างไหมคะเด็กๆเพราะเราถ่ายซีรีส์ด้วยเนาะ
อ่า
อ๋อใช่ครับคือ
มีฮะเอาจริง
คือก่อนก่อนหน้าเนี้ยคิวค่อนข้างแน่นมากเลยแต่ว่าเพิ่งจะมามีประมาณแบบอาทิตย์นี้แหละ
ใช่ อาทิตย์นี้ก็ได้ได้พักบ้างใช่
ใช่ตีก็กลับบ้านด้วย
ตีก็กลับบ้านไป
ใช่
ไปหาครอบครัว
ได้นอนพอกันไหมอะ
โห
โนโห
ได้ได้อยู่ครับได้อยู่
โอ้โหด้วยอ่ะ
ได้นอน
ได้นอนครับได้นอนได้นอนตีก็ตอนช่วงได้พักตีก็ไปทำบุญนะฮะไปทำบุญเพื่อจิตใจจะได้สงบนิ่ง
ได้นอนอยู่ครับ
โอ้โห
เออ อิ่มบุญเลย
ใช่ทุกคนก็จะอาจจะเห็นว่าตีโอ๊ยทำไมตีแบบอาจจะนิ่งลงเพราะว่าตีเนี่ยรับบุญรับพรมาแล้ว
ไม่ ไม่ใช่ว่าเช้าใช่ไหม
ที่จริงปะ
ไม่ใช่เพราะเช้านะฮะใช่ครับ
เออ หรอสายทำบุญเหรอ
ไม่ก็นานๆทีเราก็ต้องหาแบบทางที่พึ่งทางจิตใจอะไรอย่างงี้ใช่แบบไปมูไปมูไปมู
อ๋อ
ไอ้มู
ชอบมู
หรอมูอะไรไปบ้างลูก
จริงๆก็ไม่ได้มูอะไรมากแค่แบบเราไปทำบุญ
เออ
ธรรมดาเลยฮะใช่
แล้วได้ไปชวนพี่ป๋อไปทำไหมลูก
เออ
เออ
ไม่ได้ชวนเลยเขาก็อยู่เขา
ทำไมไม่ชวนอ่ะ
เออ
ก็อยู่กับที่บ้านเพราะว่าเขาโทรมาเหมือนกันเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยตีบอกว่าก็ไม่เป็นไงตีก็ทำบงทำบุญอันนี้พูดเฉยๆนะฮะ
เรื่อยนะ เออเออเออพูดเฉยๆเออเออ
พูดเฉย
ไปเรื่อยอยู่นะคนไทยอ่ะ part ซีรีส์บ้างลูกเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ
อ๋อ part ซีรีส์คือเราเปิดไปแล้วกี่คิวนะสี่
เออ
สี่คิว
คิวครับ
อืม
กำลังจะเริ่มคิวที่ห้าเร็วๆนี้
คิวที่ห้า บอกเลยว่า
บอกเลยว่าอ่ะบทอะ เราอ่าน เราอ่านแล้ว
อ่านแล้ว
อืม
แบบหมายถึงแบบครบแล้ว
ครบแล้ว
คือซึ่งมันแบบ ค่อนข้าง ครบรสมากๆเออ
อืม แล้วก็เป็นเป็นบทบาทใหม่ที่เราเราได้ขึ้นมาเป็น
นักแสดงนำ
นักแสดงนำแล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะแบบแบกซีรีส์เรื่องนี้ใช่เราก็มีความรับผิดชอบอยู่
เออ
มีอยู่เออใช่
ใช่ไง หมายถึงว่าเราอ่านบทเราทำการบ้านกับมันใช่ครับ
ใช่ใช่
กดดันไหมคะลูกพอเราต้องมาเป็นแบบตัวหลักเนาะตัวเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
กดดันไหมนิดหน่อยครับแต่ว่าแค่รู้สึกว่าอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดครับเพราะว่าเหมือนแบบ
อืม
ก็เป็นครั้งแรกของเราที่แบบเป็นนำจริงๆอะไรเงี้ย
ใช่
เราก็อยากให้มันดีที่สุด
ใช่ครับ
ถ่ายทำไปแล้วสี่
สี่คิว
คิว
สี่คิวครับ
เป็นไงคะเจออะไรที่มันยากมันอะไรหรือยังทุลักทุเลมีไหม
ครับผม อืม
ม
เรื่อีง ส่วนใหญ่ถ้าถ้าทุลักทุเลก็มันก็ไม่ทุลักทุเลมากแต่ว่านี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาครับด้วยความที่เราเป็นแบบนักแสดงใหม่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องแข่งกับเวลาที่ที่เขาวางไว้อะไรแบบนี้ใช่
อ่าใช่คือด้วยด้วยความว่าที่อันเนี้ยเรา ซีนแบบเยอะในในในเรื่องนี้ด้วยก็คือแบบสมมติแบบวันหนึ่งมี
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่ามีสิบสองเนี่ยเรามีเราไปแล้วคนละสิบเอ็ดอะไรเงี้ย
สิบเอ็ด ใช่ก็คือแบบเข้าตั้งแต่เช้ายันแบบยันเย็นยันดึกเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
ต้องทำเวลา
แบบ สร้างทำเวลาด้วยใช่
ยากที่สุดของเราใน part ของซีรีส์เรื่องนี้เลย
ใช่ครับยากยากที่สุดคือการการ manage เวลาต่อต่อซีนอะไรแบบนี้
อืม
ใช่
เพราะถ้ามันช้าไปมันก็จะแบบ late ไปอีกเนาะ
ใช่ครับ โอ้ย
บรรยากาศในกองก็ดูเดือดครับดูเดือด
ดูเดือดดูเดือด
เดือด
ดูเดือดแบบสนุกสนานแบบมีทั้งมีสองแก๊งแล้วก็จะมีแก๊งของด้วงแล้วก็แก๊งของฉินอะไรเงี้ยแล้วก็ก็จะมี
สนุก โอชินใช่
เราได้ถ่ายถึงตอนที่ อุ้ยพูดไม่ได้แล้วสิ
<laughs>
ลืมไปใช่ก็จะมีสนุกครับสนุกก็จะมีแบ่งแบ่งแก๊งด้วยตอนตอนการถ่ายอะไรใดๆอะไรแบบนี้ใช่ครับ ฮะ
อ่ะแล้วตัวละครพอเราลงไปอยู่กับเขาแล้ว
ครับ
เราเห็นความน่ารักของตัวละครยังไงบ้างเออลองแชร์ดิสี่คิวห้าคิวที่ไปถ่ายมา
โห
โอ้ย
เออ
<laughs> น่ารักเลยของตีของตีนี้ของของด้วงเนี่ยน่ารักมากตีชอบมากเพราะว่าด้วยความที่เขาแบบเป็นคนแบบ
อ่ะ
energy เยอะอะไรเงี้ยแล้วแบบเวลาเขาเขาอยู่กับฉินก็จะ
อืมอืม
น่ารัก
อืม
ครับก็ค่อนข้างเหมือนตัวจริงเลย สำหรับของตี
ร่วมกันตี
ใช่ด้วงกับตีค่อนข้างเหมือนกันอยู่
เออ
ค่อนข้าง
เออของปอ
ของปอก็จะมีความแบบว่า เออ คือต้องบอกว่า
เขาแบบปากแข็ง อืม
เออ แต่คือแบ็ค แบ็ค background ของฉินนะมันมันมี
อืม
เออ
เยอะเออมันก็เลยแบบ มีสาเหตุนู่นนี่
อ่า
ใช่
ใช่ทุกคนก็ต้องรอติดตามนะพวกเราจะเร่งถ่ายทำให้ออนภายใน
ก็
อ่ะแล้วมันไกลตัวพี่ปอไหม
ปีนี้
อะไรล่ะครับ
ตัวละครแบบ
ตัวละครก็เหมือน เหมือนป๋อถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่ ไม่ทำงานในวงการบันเทิงแล้วกัน
อืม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 
อืม
ก็จะเงียบๆกว่าหน่อย
อืม
เออ
อืม
หลายๆมุมก็เหมือนอยู่
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่ะหลังจากนี้ค่ะก็ต้องเร่งถ่ายทำกันต่อไปเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่
ก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับผมด้วงกับเธอครับ
นะฝากด้วยนะคะ
โอเค อ่ะ อ่ะงานวันนี้งานวันนี้ขออีกนิดนึงค่ะงานวันนี้เดี๋ยวจะได้เจอแฟนๆด้วยใช่ไหมมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างมาเสิร์ฟแฟนๆลูก
อ๋อใช่ครับ โห
วันนี้
กิจกรรมวันนี้
เท่าเท่าที่รู้มาเมื่อกี้เราตอนรับบีฟเราได้รู้ว่าเรามีการเล่นเกมกับแฟนๆด้วยใช่
อ่ะ อ่าเกี่ยวกับแฟน
บอกเลยว่าเกมเนี่ย ยากแน่นอน
ๆอืม
จะมาออกเป่าเป่ายางนะ
จริง อะไรอะไรนะครับ
ฮะ
เอามาถึงเป่ายางไม่ได้ลูก ง่ายๆเออเออ
ไม่ไม่เป่ายางไม่เป่ายางเป็นแบบ เป็นเหมือนสุ่มรูปภาพอะ
อืมพูดเลยเหรอ
เออ พูดเลยอ้าว
เราพูดแล้วไม่เป็นไร
พูดแล้วไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนต้อง
เขาได้เตรียมพร้อมไงเดี๋ยวเขาได้เตรียมพร้อม
ใช่เตรียมพร้อมเดี๋ยวทุกคนดูในแฮชแท็กได้เลยว่า
อืม
เออ
เกมจะเป็นยังไงเอ
อ่า
อ
อ่าโอเคเป็น เป็นเป็นภาพ
นี่บอกเลยว่าทางทีมงานเนี่ยเขาเตรียมมาเพื่อสู้แฟนๆโดยเฉพาะเลยสำหรับเกมนี้
เออ อ่ะ
อืม
เพราะว่ามันยากมาก
เออ
อืม
ก็คือในสมมติว่ามีมีมันร้อยช่องรูป
เออ
เออ
ร้อยช่องเลยเหรอ
เออเปิดมาแค่เส้นผมเรา
เราแข่งเสร็จไหมลูกวันนี้ร้อยช่อง เออ
อ่าใช่แบบ
แล้วทายว่า
แล้วก็ให้ทายว่าเนี่ยมาจาก part ไหนอาจจะเป็นแบบปอเด็กซ์หรือว่าจะ
เออ
อ่า
เป็น
ปอด้วง เอ้ยปอเอ้ยไม่ไม่ปอปอ
ปอ อาจจะเป็น
ปอในด้วงกับเธอ
พี่ปอ part ซีรีส์หรือว่า
เออ
เออ
อาจจะเป็น part เด็กซ์อะไรแบบนี้ใช่ทุกคนก็ต้อง
ก็คือมีเกม
รอดู
อ่ะแล้วมีโชว์ด้วยไหมคะวันนี้
มีโชว์ด้วยหรือเปล่าอ่าคิดว่า
ลองดู
<laughs> คิดว่ารอดูดีกว่า <laughs>
อ่า
แต่วันนี้พิเศษแน่นอนสำหรับแฟนๆเนาะ
ครับ ครับผม
งานนี้อ่ะฝากถึงงานนี้อีกรอบหนึงลูก
ครับก็ยังไงก็ฝาก MaisorMylene ด้วยนะครับก็เป็นแบรนด์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์คู่แรก
ครับ
แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกของพวกเราเลยครับก็
ครับผม
อันนี้คือใช้ได้ทุกวันแน่นอนแล้วก็สวยมากๆเข้ากับทุกลุคเลยครับ
อืม ครับผมก็ขอฝากแฟน MaisorMylene ด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
คุยเลยทำงานเช้าสมองไป